สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชมต้นไทรใบด่างกันค่ะ จะเรียกไทรย้อย ไทรใบด่าง ไทรเกาหลีก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์กันค่ะ ค่ะ สิ่งที่เราจะเตรียมนะคะ ก็จะมี ขุยมะพร้าว กรรไกรค่ะ กรรไกรสำหรับตัดกิ่งก็ได้ค่ะ เชือกฟางนะคะ จากนั้นเราก็จะเลือกกิ่งที่เหมาะสมค่ะ กิ่งที่ไม่แก่และก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ กิ่งประมาณนี้ล่ะค่ะ จากนั้นเราก็ฟันกิ่งเขาได้เลยค่ะ ประมาณ 3-4 เซนนะคะ ค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ เป็นการฟันกิ่งนะคะ แล้วเราก็นำเปลือกนอกออกค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะแกะเปลือกนอกเขาออกนะคะ ตัดท่อน้ำเลี้ยงเขาสักนิดนึงก็ได้ค่ะ ขุยมะพร้าวที่เราจะใช้ เราก็จะต้องแช่น้ำ1คืนขึ้นไปค่ะ ประมาณ 2 คืนถึง 3 คืนก็ได้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ห่อแล้วเราก็ผูกเชือกให้แน่นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ทำเหมือนมัดข้าวต้มมัดเลยค่ะ การขยายพันธุ์เขาก็จะทำได้หลายวิธีนะคะ จะนำมาปักชำหรือตอนกิ่งก็ได้ค่ะ ตอนกิ่งเขาก็ไม่นานนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์ รากเขาก็มาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ รากเริ่มเดินดีแล้วนะคะ แบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดได้แล้วค่ะ รากเขามาดีนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากเลยค่ะ ไทรใบด่างมีความสวยงามนะคะ จะให้ใบด่างที่ชัดเจนมากค่ะ เป็นไม้ใบด่างที่นอกกระแสนะคะ แต่ก็เลี้ยงง่าย แล้วก็โตไว แล้วก็สวยด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่น้ำเลยค่ะ รากเดินดีมากๆเลยนะคะ ของเราตอนกิ่งแบบไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งรากค่ะ เนี่ยค่ะ นำมาแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ แช่น้ำประมาณ1ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ให้ตุ้มเขาฉ่ำๆก่อนค่ะ ถ้าเราไม่แช่ รากเขาก็จะแห้ง เดี๋ยวเขาก็จะเฉาตายค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องนำมาแช่น้ำก่อนค่ะ
มาชมนกเขาสวยมาก
อันนี้เราตัดไว้ตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเราแช่ค้างคืนก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะกดเขาไว้นะคะ ให้เขาจมๆค่ะ กิ่งที่เราจะตอนก็ประมาณ 30 เซนขึ้นไปนะคะ 30 ถึง 50 เซนเลยค่ะ เป็นขนาดที่กำลังดีเลยนะคะ หลังจากแช่น้ำแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำมาชำไว้ในกระถางเลยค่ะ ดินที่เราจะใช้ชำนะคะ ก็จะมีส่วนผสมดินร่วน1ส่วน พวกอินทรีย์วัตถุจะเป็นใบไม้แห้งๆก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นพวกแหนตากแห้งก็ได้นะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกอีก1ส่วนค่ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็จะต้องแกะถุงออกก่อนนะคะ กระถางที่เราจะใช้ชำก็ประมาณ เป็นกระถาง7นิ้วค่ะ ปลูกง่ายโตไวนะคะ ต้นไทรใบด่าง จะปลูกเอาไว้เป็นไม้ประดับหรือไม้ริมรั้ว ปลูกไว้สถานที่ต่างๆ ดูสวยงามดีค่ะ ใส่ดินลงไปแล้ว เราก็จะกดเขาให้แน่นๆหน่อยค่ะ
บางคน
การต้นโยกต้นเอ็นนะคะ เสร็จไปแล้ว1ต้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำต่ออีกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
การปักชำก็จะได้กิ่งเล็กๆนะคะ ดังนั้นเราจึงเลือก วิธีการตอนกิ่งเอาค่ะ เราก็จะได้ ต้นออกมาใหญ่ๆเลยนะคะ เขาจะได้โตเร็วๆหน่อยค่ะ ปลูกไม่นานพุ่มก็จะใหญ่แล้วนะคะ ต้นขนาดนี้
ลำไยเหลืองหอมมาก
เดี๋ยวเราก็จะเพาะเอาไว้ปลูกข้างๆบ้านนะคะ ดูร่มรื่นดีนะคะ เมื่อเพาะชำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ที่ร่มรำไรก่อนนะคะ นี่ค่ะ กดให้เขาแน่นๆหน่อยค่ะ ต้นเขาจะได้ไม่โยกนะคะ ไทรใบด่างมีราคาไม่แพงนะคะ ราคาอยู่หลักร้อยค่ะ ต้นหนึ่งก็ประมาณ200ก็ซื้อได้แล้วค่ะ ต้นขนาดนี้ เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ ได้หลายต้นเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ